ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์สอง ตัว หานเซินใช้เพลงดาบวายุด้วยดาบเพชรฟันตอบโต้มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ เมื่อดาบกับหอกปะทะกันด้วยพลังมหาศาลของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์หานเซินถูกส่งกระเด็นไปพร้อมกับดาบในมือของเขา ความแข็งแกร่งของหานเซินถือว่าเป็นระดับท็อปใน God Sanctuary เขตหนึ่งแต่กระนั้นเขาก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ได้หลังจากที่กระเด็นไปเขาก็กลิ้งไปตามหญ้าที่ชุ่มไปด้วยน้ำก่อนที่เขาจะสามารถทรงตัวได้ ลู่ไว่หนานที่เตรียมจะลอบโจมตีม้ายูนิคอร์นตกตะลึงเขารู้ดีว่าหานเซินแข็งแกร่งขนาดนั้นแต่หานเซินกลับกระเด็นไปไกลขนาดนั้น ลู่ไว่หนานวิ่งหนีทันทีเมื่อเห็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์หันหน้ามาทางเขาขณะวิ่งเขาก็ตะโกนไปด้วยลูกพี่พวกเราเผ่นเถอะไอ้ตัวนี้มันเกินความสามารถเรา มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ใช้หอกแทงไปที่ลู่ไว่หนานแต่ footwork ของลู่ไว่หนานเหนือชั้นมากร่างกายของเขาพริ้วไหวเหมือนกับปลากับลาในแม่น้ำทำให้เขาหลบมันได้หมดเขารีบเรียกนกเหล็กของเขาออกมา และบินหนีขึ้นฟ้าทันที มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์เลิกไล่ตามลู่ไว่หนานแต่หันไปหาหานเซินแทนม้ายูนิคอร์นวิ่งไปหาหานเซินด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อมากไม่นานมันก็ไปอยู่ข้างหน้าของหานเซินมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ใช้หอกของมันแทงไปที่หานเซินอีกครั้ง ปัง หานเซินเรียกวิญญาณอสูรนักฆ่ากระหายเลือดออกมาเปลี่ยนร่างอย่างรวดเร็ว ดาบเพชรปะทะกับหอกจนเกิดเสียงดังสนั่นแม้จะอยู่ในร่างนักฆ่ากระหายเลือดที่ทรงพลังแต่เขาก็ยังไม่สามารถต้านทานพลังของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้เขาต้องถอยหลังไปหลายก้าวก่อนที่เขาจะทรงตัวได้ เมื่อเห็นพลังของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ลู่ไว่หนานที่อยู่บนฟ้าก็ต้องตะลึงเขาไม่เคยคิดเลยว่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์จะแข็งแกร่งขนาดนี้ ดอลล่าคือคนที่มีชื่อเสียงที่สุดในสตีนอาร์เมอร์เขาเพิ่งจะฆ่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์บนเกาะลึกลับด้วยตัวคนเดียวนี่เป็นเรื่องที่คนทั้งเมืองรู้ แต่ดอลล่าที่แข็งแกร่งถึงขนาดนั้นกลับไม่สามารถเอาชนะมอนสเตอร์ตัวนี้ได้มันอยู่เหนือกว่าที่ลู่ไว่หนานคิดเอาไว้มาก หานเซินเองก็ช็อกมอนสเตอร์ตัวนี้แข็งแกร่งพอๆกับโฮลี่เองเจิล แถมยังมีม้ายูนิคอร์นค่อยช่วยทำให้มันเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วยิ่งกว่านั้นทักษะการใช้อาวุธของมันก็เหนือชั้นมากทำให้เพลงดาบวายุของหานเซินดูธรรมดาไปเลย ลูกพี่รีบหนีตอนนี้ดีกว่าลู่ไว่หนานตะโกนอยู่บนท้องฟ้า ถึงหานเซินรู้ว่ามอนสเตอร์ตัวนี้แข็งแกร่งกว่าเขาแต่เขาก็ยังไม่อยากจะหนีไปตอนนี้เพราะยังไงมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ฆ่าเขาไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้วเขาต้องการหาจุดอ่อนของมัน ไม่นานหานเซินก็ถูกดึงดูดด้วยทักษะการใช้หอกของมันถึงมันจะดูเหมือนแค่แทงและตวัดหอกอย่างเดียวแต่หานเซินพบว่าทั้งการแทงและตวัดของมันทรงพลังมาก เมื่อมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์แทงมันจะมีพลังในการทะลุทะลวงที่สูงมากราวกับว่าสามารถเจาะได้ทุกสิ่งแม้จะเป็นชุดเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม แต่เมื่อมันตวัดหอกมันสามารถใช้การตวัดเป็นเสมือนโล่ป้องกันที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างที่สัมผัสกับหอกของมันจะต้องกระเด็นไป เป็นทักษะการใช้หอกที่สุดยอดมากหานเซินสังเกตการต่อสู้ของมันชัดๆแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้ยังไง ขณะที่หานเซินเริ่มจะต้านทานไม่ได้ไหวแล้วเขาเรียกเหมียวออกมาและให้มันเปลี่ยนเป็นโหมดต่อสู้ เหมียวกระโจนใส่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ทันทีแต่ยูนิคอร์นใช้เท้าของมันเตะเหมียวซึ่งเหมียวไม่ทันได้ระวังเลยถูกยูนิคอร์นเตะจนถูกส่งลอยไปในอากาศ โชคดีที่เหมียวเป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ร่างกายมันแข็งแกร่งมากลูกเตะจึงทำอะไรมันไม่ได้มากมีเพียงเลือดไหลออกมาที่มุมปากมันคำรามและวิ่งตรงไปที่ม้ายูนิคอร์นทันที หานเซินเห็นท่าไม่ดีเลยเรียกเหมียวกลับมาและใช้ปีกบินหนีขึ้นฟ้าไป โดยปล่อยให้มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่บนพื้นไปแบบนั้น โอ้พระเจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้วขนาดลูกพี่กับเสือดำยังทำอะไรมันไม่ได้มอนสเตอร์แบบนี้มาอยู่ที่หนองน้ำแห่งความมืดได้ไงลู่ไว้หนานช็อกมากเขาสั่งให้นกเหล็กบินไปใกล้ๆหานเซิน ฉันว่าแล้วมันไม่ใช่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์แค่ตัวเดียวหานเซินพูดเขายังคงมองมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างล่าง หมายความว่าม้าตัวนั้นก็เป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ด้วยหรอ ไม่นานลู่ไว้หนานก็เข้าใจความหมายของหานเซินเขาร้องออกมาแล้วพวกเราจะสู้กับมันได้ยังไง หานเซินจ้องไปที่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์และนิ่งเงียบมันยังพอเป็นไปได้เขามีเหมียวอยู่ เขาสามารถใช้มันเพื่อก่อกวนม้ายูนิคอร์นได้ แต่หานเซินไม่มีทักษะการขี่สัตว์ที่ดีนักถ้าเขาขี่เหมียวไปสู้กับมันเขาคงจะสู้ได้ไม่ถนัดและทักษะการใช้หอกของมันก็น่ากลัวมากหานเซินยังคิดออกไม่ออกว่าต้องรับมือกับมันยังไง ถ้าเขาอยู่บนพื้นเขายังสามารถหลบการโจมตีที่สำคัญสำคัญด้วยสปาติเคิลและสามารถโจมตีตอบโต้ได้ แต่ถ้าเขาขี่หลังเหมียวเขาจะไม่สามารถใช้สปาติเคิลได้ซึ่งจะทำให้เขาไม่สามารถหลบการโจมตีของมันได้ ยิ่งกว่านั้นเขาจะไม่สามารถยืมพลังจากนักฆ่ากระหายเลือดได้เพราะถ้าเขาเปลี่ยนเป็นนักฆ่ากระหายเลือดเขาจะไม่สามารถขี่หลังเหมียวได้ หลังจากที่ลองคิดดีๆแล้วเขาก็ตัดใจไม่ขี่เหมียวเขาจะใช้มันแค่เป็นตัวก่อกวนเท่านั้น ยังไงมันก็บินไม่ได้ ดังนั้นมันไม่น่าจะมีปัญญาทำอะไรเราได้ถ้าวันนี้ฉันเอาชนะแกไม่ได้ฉันก็จะมาใหม่อีกสักสิบครั้งสักวันฉันคงจะฆ่าแกได้หานเซินคิดเขาตัดสินใจว่าจะพักให้พร้อมก่อนถึงจะกลับมาสู้ต่อ หลังจากพักจนพลังกลับมาเหมือนเดิมหานเซินก็กลับมาที่ที่เขาเจอกับมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง แต่ทว่าก่อนที่เขาจะไปถึงจุดหมายหานเซินก็เห็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่ทะเลสาบ ซึ่งทำให้หานเซินตกตะลึง ตอนที่สองร้อยสี่สิบสองหอกหมุน หานเซินไม่พบความผิดปกติบริเวณทะเลสาบแห่งนี้เลยมันค่อนข้างเงียบสงบ มีหญ้าที่เติบโตในน้ำจำนวนมากรอบๆทะเลสาบนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไอ้ตัวนี้มันมาอาบน้ำหรือไงนะมันเป็นมอนสเตอร์ที่รักสะอาดจริงๆแต่มันก็น่าจะลงจากม้าก่อนสิแม้หานเซินจะไม่รู้เหตุผลจริงๆว่าทำไมมันถึงมาอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้แต่เขาก็ตัดสินใจลืมมันไปเขาชักดาบเพชรและเรียกเหมียวออกมา จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าไปโจมตีมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ในสภาพนักฆ่ากระหายเลือด แม้หานเซินและเหมียวจะช่วยกันต่อสู้แต่ก็ทำได้เพียงแค่ต้านมันไว้ ยี่สิบ นาทีความสามารถในการใช้หอกของมันเหนือชั้นกว่าเพลงดาบวายุของหานเซินมาก แต่ที่เขาพอจะต้านมันได้ก็เพราะเขาใช้กายหยกและสปาติเคิล ครั้งนี้แม้แต่เกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ได้รับความเสียหาย หานเซินตัดสินใจบินหนีและเรียกเหมียวกลับมาทันทีถ้าไม่ใช่เพราะมีเหมียวค่อยช่วยเขาจะไม่มีทางต่อสู้ได้นานถึง ยี่สิบ นาที ด้วยการที่เขามีปีกเลือดศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขาสามารถรักษาชีวิตไว้ได้หานเซินสู้กับมันตลอดทั้งอาทิตย์แต่เขาก็ยังไม่ใกล้เคียงที่จะชนะได้เลย ลูกพี่ ดูเหมือนพวกเราไม่มีทางเอาชนะมันได้เลยพวกเราน่าจะลองหาคนมาช่วยลูกพี่คิดว่าไง ลู่ไว่หนานเห็นหานเซินพ่ายแพ้กลับมาหลายต่อหลายครั้งเขาเริ่มเป็นกังวลแม้หานเซินจะรักษาชีวิตไว้ได้แต่ก็เห็นได้ชัดว่าหานเซินไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ ถึงหานเซินจะพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องแต่เขาก็เริ่มเข้าใจวิชาหอกแปลกๆของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์แล้วในตอนนี้หานเซินคิดว่าเขาเข้าใจหลักการของวิชาหอกยิ่งกว่าตัวมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์เองเสียอีก เวลาที่แทงหอกออกไปหอกจะหมุนด้วยความเร็วสูงจนเกิดลมหมุนห่อหุ้มตัวหอกไว้มันไม่ได้เป็นแค่การหมุนธรรมดาแต่มันสามารถหมุนได้ทั้งแบบตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกาเมื่อมันหมุนตามเข็มนาฬิกาทุกอย่างที่สัมผัสกับมันจะถูกปัดจนกระเด็นออกแต่เมื่อมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาทุกสิ่งที่อยู่ใกล้ๆจะถูกดูดเข้าไป มันคล้ายๆกับวิชาคลื่นหยินหยางที่สามารถทำให้เกินผลแบบเดียวกันได้ถ้าผสมผสานพลังหยินกับพลังหยางอย่างเหมาะสม คล้ายกับวิชาคลื่นหยินหยางการหมุนตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกาจะต้องใช้ความเข้าใจและความสามารถในการคาดเดาการเคลื่อนไหวคู่ต่อสู้ ซึ่งเป็นหลักการเดียวกับมวยขาวและดำ มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้สมบูรณ์แบบมาก มันสามารถเลือกการหมุนได้อย่างเหมาะเจาะทำให้หานเซินต้องตกตะตึงหานเซินถนัดการตบตาคู่ต่อสู้แต่มอนสเตอร์ตัวนี้ก็ยังคาดการการเคลื่อนไหวและการใช้แรงของเขาได้ หรือว่ามันอ่านใจของเราได้หานเซินคิด ลู่ไว่หนานเริ่มหมดความอดทนและพูดกับหานเซินลูกพี่ถ้าคุณอยากจะลองสู้ต่อไปงั้นเดี๋ยวผมไปล่ามอนสเตอร์กลายพันธุ์ก่อนนะเผื่อจะเจอมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวอื่น ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาลู่ไว่หนานเห็นความพ่ายแพ้ของหานเซินมานับครั้งไม่ถ้วนและตอนนี้เขาถอดใจเรียบร้อยแล้วถึงจะมีคนมาช่วยเพิ่มมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้วยกันสองตัวก็ยังรับมือได้ยากมาก ด้วยความเร็วและความแข็งแกร่งของพวกมันแม้แต่คนกลุ่มใหญ่ก็ไม่สามารถต้านทานมันได้ถ้ามันคิดจะวิ่งหนีจริงๆหานเซินเห็นด้วยกับลู่ไว่หนานแต่เขายังคงครุ่นคิดอยู่ว่าทำไมมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ถึงสามารถอ่านใจเขาได้ เขาลองจินตนาการถึงการต่อสู้ที่ผ่านมาตลอดทั้งอาทิตย์มันทำให้เขายิ่งมั่นใจว่ามอนสเตอร์ตัวนี้สามารถอ่านใจได้ ไม่งั้นมันคงจะเป็นไปไม่ได้ที่มันสามารถเลือกวิธีการตอบโต้ได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้ ถ้ามันอ่านใจเราได้การโจมตีแบบปกติก็คงไม่ได้ผลหานเซินคิดขณะเอามือจับที่คาง ถ้าเขาต้องการจะเอาชนะมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ให้ได้เขาต้องหาทางปกปิดความคิดและซ่อนแรงที่เขาใช้ในการโจมตีแต่ละครั้งถึงมอนสเตอร์ตัวนี้จะอ่านใจเก่งยังไงมันก็น่าจะทำได้แค่อ่านเป้าหมายการโจมตีมันคงจะไม่สามารถอ่านวิธีการโจมตีและแรงที่ใช้ได้ถ้าหานเซินซ่อนมันไว้ดีๆเพื่อจะทำแบบนั้นให้ได้คลื่นหยินหยางถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีด้วยการโจมตีแบบเดียวกันแต่พลังหยินและพลังหยางสามารถแสดงผลลัพธ์ที่แตกต่างกันได้ซึ่งมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะมอนสเตอร์ตัวนี้ แต่กระนั้นหานเซินก็ยังคงมีความกังวลโชคร้ายที่เราเพิ่งเริ่มฝึกคลื่นหยินหยางและยังไม่สามารถใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สองวันถัดมาหานเซินสู้กับมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อีกหลายครั้งซึ่งตอนนี้เขามั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ามอนสเตอร์ตัวนี้สามารถอ่านการโจมตีของเขาได้หมด หานเซินต้องฝึกคลื่นหยินหยาง ซึ่งมันเป็นเพียงวิธีเดียวที่เขาจะสามารถเอาชนะมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ได้ด้วยตัวคนเดียว จริงๆแล้วการมีคนมากก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเพราะมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อาจจะตัดสินใจวิ่งหนีไปโดยไม่สู้ก็ได้แต่ที่สำคัญที่สุดหานเซินไม่ต้องการแบ่งผลประโยชน์กับคนอื่นๆมันค่อนข้างง่ายสำหรับหานเซินที่จะฝึกคลื่นหยินหยางเนื่องจากเขามีระดับความแข็งแกร่งที่สูงมาก แต่กระนั้นการสลับไปมาระหว่างการใช้พลังหยินและพลังหยางก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหานเซินฝึกวิชาคลื่นหยินหยางระหว่างการต่อสู้กับมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์และเริ่มก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ตามเขายังคงต้องการเวลาอีกกว่าครึ่งเดือนถึงจะสำเร็จขั้นแรกของวิชาคลื่นหยินหยางและเขาจะสามารถใช้แรงได้อย่างเหมาะสม ตอนที่สองร้อยสี่สิบสามบาดเจ็บทั้งสอง ฝ่าย ช่วงแรกๆลู่เว่ยหนานจะกลับมาดูหานเซินอยู่เรื่อยๆแต่ช่วงหลังๆมานี่หานเซินแทบไม่เห็นเขาเลยหานเซินไม่แน่ใจว่าลู่เว่ยหนานยอมแพ้ไปแล้วหรือแค่ไปหาคนมาช่วย เมื่อไม่มีใครอยู่แถวนี้หานเซินก็คิดอยากจะลองใช้ธนูเลือดศักดิ์สิทธิ์ดูแต่ทว่าเขาไม่มีลูกธนูระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ ลูกธนูระดับกลายพันธุ์คงไม่สามารถทำอะไรมันได้เขาเลยต้องเลิกล้มความคิดนี้ไป โชคดีที่ตอนนี้หานเซินฝึกคลื่นหยินหยางขั้นแรกสำเร็จแล้วและตอนนี้เขาก็อยากลองใช้มัน หานเซินสะพายดาบเพชรไว้บนหลังและเปลี่ยนร่างเป็นนักฆ่ากระหายเลือดจากนั้นเขาก็เข้าไปสู้กับมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง เหตุผลที่เขาไม่ใช้ดาบเพชรไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ต้องการใช้มัน แต่เพราะด้วยระดับของวิชาคลื่นหยินหยางที่เขาฝึกสำเร็จตอนนี้ยังไม่สามารถใช้มันร่วมกับอาวุธได้ ครั้งนี้หานเซินต้องใช้สมาธิและความระวังเป็นพิเศษการที่เขาไม่ใช้ดาบเขาจะบาดเจ็บหนักได้ง่ายๆถ้าโจมตีผิดพลาด หานเซินไม่แน่ใจว่าทำไมมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ถึงได้มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้พวกมันอยู่แถวนี้มาเกือบเดือนแล้วแต่พวกมันก็ไม่ยังมีท่าทีว่าจะไปจากที่นี่เลย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในทะเลสาบ เมื่อเห็นหานเซินเข้ามาอีกครั้งมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ดูจะไม่ประหลาดใจเท่าไหร่มันใช้หอกของมันแทงไปที่หานเซินทันที หานเซินคำรามออกมาและใช้สปาติเคิลหลบหอกด้วยเท้าทั้งสี่ของเขา จากนั้นหานเซินก็ชกหมัดไปที่อัศวิน มันยกหอกขึ้นมาป้องกันหมัดของหานเซินแทบจะทันที หมัดของเขาปะทะกับหอกหอกเริ่มหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อผลักหานเซินออกไป หานเซินรู้สึกพอใจที่เห็นมอนสเตอร์ตัวนี้สามารถบอกได้ว่าเขาจะโจมตีไปที่จุดไหนแต่มันไม่สามารถรู้ได้ว่าหานเซินใช้แรงแบบไหนในการโจมตี การหมุนตามเข็มนาฬิกาของมันไม่ได้ผลักหานเซินให้กระเด็นไปแบบที่มันหวังแต่มันกลับดึงหมัดของหานเซินเข้าไปเร็วยิ่งขึ้น ตอนนี้หมัดตรงไปที่หน้าอกของมัน หานเซินต้องการชกไปที่หน้าของมัน แต่เขาไม่สามารถควบคุมความแข็งแกร่งของตัวเองได้ดีนักทำให้ผลสุดท้ายแล้วหมัดของหานเซินชกไปที่หน้าอกของมอนสเตอร์ตัวที่เป็นอัศวินเต็มๆ หานเซินต้องรีบถอยกลับมาทันทีเพราะมายูนิคอร์นกำลังจะโจมตีมาที่เขา ยังดีที่หานเซินสู้กับพวกมันมาหลายครั้งแล้วเขาเลยรู้ดีว่ามันจะโต้ตอบยังไงบ้างทำให้เขาสามารถหลบได้ทัน เมื่อกี้เราใช้พลังหยินอัดเข้าไปเต็มๆมันน่าจะได้ผลบ้างแหละหานเซินยังไม่มั่นใจกับผลลัพธ์ มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์จ้องมาที่หานเซินด้วยตาสีแดงๆของมัน แต่มันไม่ได้วิ่งเข้ามาหาหานเซินเหมือนอย่างเคย หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีก็มีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวที่เป็นอัศวิน หานเซินรู้สึกประหลาดใจและยินดีในเวลาเดียวกันเขาไม่คิดเลยว่าพลังหยินที่เป็นพลังอ่อนนุ่มจะมีพลังในการทะลุทะลวงถึงขนาดนี้เขาเชื่อว่าเกราะของมอนสเตอร์ตัวนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์เลยแต่กระนั้นเมื่อโดนพลังหยินมันก็ได้รับบาดเจ็บถึงอวัยวะภายใน ในตอนที่หานเซินกำลังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงคำรามของมอนสเตอร์มันวิ่งเข้ามาหาหานเซินพร้อมกับยกหอกในมือขึ้นด้วยความเร็วที่มากกว่าที่ผ่านๆมา หานเซินไม่กล้าปะทะกับมันตรงๆโดยไม่ใช้อาวุธเขาชักดาบเพชรของเขาออกมาป้องกันการโจมตีของมัน ปัง เมื่ออาวุธของทั้งสองปะทะกันหานเซินก็เสียการทรงตัวและกระเด็นถอยหลังไปขณะที่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์มีเลือดไหลออกมาจากปากของมันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มันเริ่มใช้หอกของมันโจมตีอย่างบ้าคลั่ง นี่มันแปลกมากมันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเมื่อมันได้รับบาดเจ็บงั้นหรอ หานเซินตัดสินใจถอยก่อนตอนนี้เขาไม่สามารถต้านพลังของมันได้แล้วเขาเรียกเหมียวออกมาก่อกวนมัน ทำให้เขามีเวลาบินหนีไปด้วยปีก เมื่อเขาขึ้นมาบนอากาศหานเซินก็เรียกเหมียวกลับมาเพราะเขาคิดว่าปลอดภัยแล้วแต่อยู่ๆเขาก็รู้สึกเย็นไปทั้งตัวเขาพยายามจะบินหนีทันทีแต่มันก็สายเกินไปแล้ว สายฟ้าสีดำพุ่งผ่านอากาศและโดนที่ปีกของหานเซินด้วยแรงหมุนที่รุนแรง เคร้ง ถึงปีกของเขาจะมีเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์ห่อหุ้มอยู่แต่มันก็ไม่สามารถหยุดหอกที่มีพลังทะลุทะลวงมหาศาลได้ปีกของเขาเป็นรูด้วยพลังของหอก ตัวของหานเซินชุ่มไปด้วยเหงื่อยังโชคดีที่หอกมันเล็งมาที่ปีกของเขาถ้าเกิดมันพุ่งมาที่ตัวเขาแล้วก็เขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ด้วยสัญชาตญาณและประสบการณ์การต่อสู้อันโชกโชนทำให้เขาสามารถหลบเลี่ยงจุดตายและเอาชีวิตรอดมาได้หานเซินต้องพยายามใช้ปีกที่บาดเจ็บทรงตัวในอากาศเขาไม่สามารถตกลงไปได้ถ้าเขาตกลงไปข้างล่างเขาต้องถูกมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์เล่นงานอย่างแน่นอน ด้วยเหตุผลบางอย่างมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัดสินใจปล่อยเขาไป หานเซินถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกเขาบินไปลงไปที่พุ่มไม้และเก็บปีกของเขา เราชกไปที่มันเต็มๆและเหมือนว่ามันจะได้รับบาดเจ็บรอให้ปีกเลือดศักดิ์สิทธิ์กลับมาสภาพสมบูรณ์ก่อนเถอะ เราจะได้เห็นดีกันหานเซินรู้สึกตื่นเต้นเขาเริ่มมีหวังที่จะฆ่ามันได้ ก่อนที่ปีกของเขาจะฟื้นสภาพกลับมาเขาออกไปซุ่มดูมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ในตอนกลางคืนและพบว่ามันฟื้นตัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว บ้าชัดๆมอนสเตอร์ตัวนี้มีความสามารถในการฟื้นตัวสูงขนาดนี้เชียวหรอหานเซินตะลึงมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์สามารถฟื้นตัวได้ในเวลาข้ามคืนมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะฆ่ามันได้ แต่ในตอนนี้หานเซินพบว่ามันเพิ่งจะขึ้นมาจากทะเลสาบด้วยอาการบาดเจ็บขนาดนั้นมันไม่น่าจะลงไปแค่อาบน้ำเล่นๆมันก็แค่มอนสเตอร์มันคงไม่ลงไปแช่น้ำแค่สนุกสนุกแน่มันจะต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ในทะเลสาบนั้นแน่นอนหานเซินคิดและมองไปที่ทะเลสาบ สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้นตอนที่สองร้อยสี่สิบสี่ขอลองอีกครั้ง หานเซินอยากสำรวจทะเลสาบแต่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมไปจากพื้นที่บริเวณนี้เลยทำให้เขาไม่มีโอกาส ยิ่งกว่านั้นตอนนี้หานเซินยังไม่อาจจะแบกรับความเสี่ยงเขาไม่รู้ว่าต้องเจอกับอันตรายอะไรบ้างภายในทะเลสาบ เราต้องจัดการมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ก่อนถึงจะสำรวจทะเลสาบได้หานเซินตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องฆ่ามอนสเตอร์ตัวนี้ให้ได้เพื่อจะดูรู้ว่าในทะเลสาบมันมีอะไรอยู่กันแน่ ตอนนี้วิชาคลื่นหยินหยางของหานเซินพัฒนาขึ้นเรื่อยๆถ้าเขายังคงฝึกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเขาจะฆ่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่ยาก ไม่นานหานเซินก็ต้องตระหนักว่ามันไม่ได้ง่ายเลยที่จะฆ่ามอนสเตอร์ตัวนี้ถึงหานเซินจะสร้างความเสียหายให้มันได้มากก็จริงแต่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์ก็สามารถฟื้นฟูร่างกายกลับมาได้หลังจากที่มันแช่ตัวในทะเลสาบไม่ว่ามันจะบาดเจ็บขนาดไหนถ้าหานเซินไม่ฆ่ามันให้ตายก่อนที่มันจะมีโอกาสได้แช่น้ำเขาก็จะไม่มีโอกาสจัดการมันได้ แต่กระนั้นมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฆ่ามอนสเตอร์ตัวนี้ได้ในทันทีซึ่งหลังจากที่มันได้รับบาดเจ็บมันจะรวดเร็วและแข็งแกร่งกว่าเดิมในตอนที่มันบาดเจ็บหนักมากๆหานเซินแทบจะไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆมัน เพราะมันจะโจมตีอย่างบ้าคลั่งมาก เหมือนว่าเราต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่าในทะเลสาบนั้นมีอะไรกันแน่ไม่งั้นคงยากจะจัดการมันได้หานเซินบินขึ้นไปบนฟ้าและมองทะเลสาบจากด้านบน ทะเลสาบกว้างประมาณสิบเมตรมันตื้นและก็ใสมากเมื่อมีแสงอาทิตย์ส่องลงมาง่ายมากที่จะมองเห็นพืชที่อยู่ก้นทะเลสาบ เมื่ออัศวินและม้ายูนิคอร์นลงไปในทะเลสาบหัวของม้าจะยังคงโผล่พ้นน้ำอยู่ หานเซินมองไปรอบๆแต่เขาไม่เห็นอะไรนอกจากพืชใต้น้ำเขาสังเกตการรักษาของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ในทะเลสาบแต่เขาก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากที่มันลงไปแช่น้ำไม่นานหลังจากนั้นอาการบาดเจ็บของมันก็หายเป็นปกติ หรือว่าน้ำในทะเลสาบจะเป็นน้ำวิเศษมอนสเตอร์ตัวนี้มันก็เลยไม่ยอมออกจากที่นี่หานเซินลองเดาดูเขายังไม่แน่ใจว่าสาเหตุจริงๆคืออะไร ในหนองน้ำแห่งความมืดมีทะเลสาบและแหล่งน้ำแบบนี้อยู่มากมายแหล่งน้ำส่วนมากจะเกิดจากฝนที่ตกลงมาซึ่งแหล่งน้ำอื่นๆก็ไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษหานเซินเลยไม่คิดว่าน้ำที่นี่มันจะพิเศษไปจากที่อื่น ไม่ใช่ที่น้ำแต่มันต้องมีอะไรในทะเลสาบแน่หานเซินบอกกับตัวเอง หลังจากสำรวจอยู่พักใหญ่ หานเซินก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามีอะไรอยู่ในทะเลสาบในบรรดาสิ่งที่เขาสังเกตเห็นไม่มีอะไรที่ดูผิดปกติเลย บ้าเอ้ยมันจะมีอะไรก็ไม่ต้องไปสนละผมไม่เชื่อว่าจะฆ่ามอนสเตอร์ตัวนี้ไม่ได้หานเซินหมดความอดทนและตัดสินใจไปสู้กับมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ต่อ หลังจากที่หานเซินเกือบจะถูกหอกของมันฆ่าตายเขาก็เพิ่มความระมัดระวังถึงเขาจะบินหนีขึ้นไปบนอากาศแล้วเขาก็ยังจับดาบเพชรแน่นและระวังการโจมตีของมันตลอดเวลาต่อให้มันพยายามจะขว้างหอกมาที่หานเซินอีกหานเซินก็สามารถป้องกันมันได้ด้วยดาบเพชร ตอนนี้หานเซินอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาสองเดือนแล้วในตอนนี้หานเซินเริ่มใช้คลื่นหยินหยางได้อย่างคล่องแคล่วเขาพัฒนาได้ไวกว่าคนที่เคยเป็นผู้ช่วยของไปอีซานก่อนหน้านี้มาก ทหารที่ไปอีซานเลือกมาเพื่อฝึกคลื่นหยินหยางต้องใช้เวลาเกือบสองปีถึงจะเริ่มใช้วิชานี้ได้คล่องแต่หานเซินกลับใช้เวลาแค่สอง เดือน หานเซินไม่รู้ว่ามันเพราะพรสวรรค์ของเขาหรือเพราะว่าเขามีจีโนพอยต์มากหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาฝึกกายก ในตอนนี้หานเซินเริ่มต่อสู้กับมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสูสีแล้ว แต่มันก็ยังยากที่หานเซินจะฆ่ามันได้แม้ว่าเทคนิคและความสามารถในการต่อสู้ของหานเซินจะไม่เป็นรองแต่พละกำลังของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวอัศวินสูงกว่าเขามากยิ่งกว่านั้นมันยังมีม้ายูนิคอร์นคอยโจมตีสนับสนุนทำให้หานเซินรับมือกับมันลำบาก หานเซินไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าทักษะการขี่ม้ามันจะมีประโยชน์มากขนาดนี้เมื่อเห็นอัศวินและม้ายูนิคอร์นผสานงานกันอย่างลงตัวทำให้เขาอยากจะฝึกการขี่ม้ามั่ง เขาเคยเรียนมาบ้างนิดหน่อยตอนอยู่โรงเรียนรัฐบาลแต่มันเป็นแค่การขี่ม้าขั้นพื้นฐานเท่านั้น ตอนนี้เขาอยากจะขี่เหมียวให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มันต้องใช้เวลาในการฝึกมากพอสมควรกว่าจะได้ระดับเดียวกับมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ ดูเหมือนว่าเราต้องลองเสี่ยงบ้างแล้วหานเซินไปหามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ได้ใช้นักฆ่ากระหายเลือดและชุดเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกวิญญาณอสูรแฟร่ควีนออกมาแทน เนื่องจากไม่มีใครอยู่แถวนี้นานแล้วเขาเลยกล้าใช้วิญญาณอสูรแฟร่ควีนตอนนี้หานเซินอยู่ในร่างผมยาวสีบรอนซ์และสวมชุดเกราะสีแดง เขาต้องการเข้าไปสู้กับมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ใช้อาวุธ ตอนนี้มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนจะเหม็นขี้หน้าหานเซินเอามากๆเมื่อมันเห็นเขาปรากฏตัวอีกอัศวินก็โจมตีด้วยหอกของมันทันที หานเซินใช้สปาติเคิลหลบการโจมตีและเคลื่อนที่ไปอีกด้านของมอนสเตอร์ ยูนิคอร์นรีบวิ่งตามเขาไปทันทีและพยายามจะวิ่งชนหานเซินด้วยเขาของมัน ยูนิคอร์นเคลื่อนไหวรวดเร็วและทรงพลังมากถึงจะมีเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าโดนเข้าก็อาจจะบาดเจ็บสาหัสแต่ครั้งนี้หานเซินลองเสี่ยงไม่ใช้เกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์และใช้วิญญาณอสูรแฟร่ควีนแทนเขายังมีโอกาสอยู่ตอนนี้การเคลื่อนไหวของยูนิคอร์นไม่ได้รวดเร็วในสายตาของเขาด้วยการเคลื่อนไหวอีกก้าวของหานเซินเขาหลบเขาของยูนิคอร์นและชกสวนกลับไปที่อัศวินเลือดศักดิ์สิทธิ์ อัศวินดึงหอกของมันกลับมาและตวัดไปที่หานเซินหานเซินต้องดึงมือกลับมาเพื่อป้องกันหลังจากที่พยายามโจมตีมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายครั้งหานเซินก็ยังไม่สามารถเข้าถึงตัวมันได้ สุดท้ายหานเซินก็ต้องหนีอีกครั้งมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์สองตัวนี้แข็งแกร่งมาก เขาไม่สามารถเอาชนะมันได้ เวลาผ่านไปอีกครึ่งเดือนหานเซินก็ยังไม่สามารถฆ่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองตัวได้หานเซินคิดถึงมอนสเตอร์ที่เขาให้คริสตัลสีดำมันกิน ตอนนี้มันใกล้จะวิวัฒนาการเป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาเลยตัดสินใจกลับก่อน หลังจากที่สู้กับมันมาสองเดือนกว่าๆหานเซินก็รู้จักมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์สองตัวนี้เป็นอย่างดีใน God Sanctuary เขตหนึ่งหานเซินคิดว่าไม่มีใครที่เอาชนะมันได้ด้วยตัวคนเดียว แต่ก่อนที่จะกลับหานเซินตั้งใจว่าจะลองไปดูที่ทะเลสาบอีกครั้ง ตอนที่สองร้อยสี่สิบห้า Bitter Night ตอนกลางดึกหานเซินใช้วิญญาณอสูรกิ้งก่าเปลี่ยนสีบุกเข้าไปที่ทะเลสาบครั้งนี้เขาตัดสินใจว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะมาลองสู้กับมันถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จหานเซินจะกลับไปที่สตีนอาร์เมอร์เพื่อกินเนื้อมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ในห้องของเขาก่อน มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่อีกด้านของทะเลสาบหานเซินเลยตัดสินใจค่อยๆเดินลงไปในทะเลสาบอย่างช้า ขณะที่มอนสเตอร์ยังไม่ได้รู้ตัวเลยว่าหานเซินอยู่ในทะเลสาบแล้วหานเซินถอนหายใจออกมาอย่างโล่ง อก เขาสู้กับมอนสเตอร์ตัวนี้มานาน แต่เขายังไม่มีโอกาสลอบโจมตีมันได้เลยเนื่องจากมันรู้ตัวก่อนตลอดครั้งนี้หานเซินไม่มีทางเลือกเขาตัดสินใจใช้กิ้งก่าเปลี่ยนสีและรอให้มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ลงมาในน้ำเพื่อที่เขาได้โจมตีจากระยะใกล้ด้วยฉมวกเลือดศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะบาดเจ็บหรือไม่มอนสเตอร์ตัวนี้ก็มักจะลงมาแช่น้ำตลอดอยู่แล้วหานเซินเองก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงทำแบบนั้น หานเซินไม่รู้สึกว่าน้ำมีอะไรพิเศษเลยแต่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์กลับสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเมื่อมันลงมาแช่น้ำจริงๆในตอนที่หานเซินสงสัยเรื่องน้ำในทะเลสาบเขาเคยใช้กิ้งก่าเปลี่ยนสีและลองมาสำรวจน้ำแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อหานเซินอยู่ในน้ำเขาก็หาที่ซ่อนอยู่หลังพวกพืชสีเขียวๆและเปลี่ยนร่างกลับเนื่องจากเขาไม่สามารถเปลี่ยนร่างได้นานทำให้เขาต้องประหยัดเวลา หลังจากที่ผ่านไปสองชั่วโมงหานเซินก็เห็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์เดินลงมาในทะเลสาบเขาเลยรีบเปลี่ยนร่างอย่างรวดเร็ว หานเซินสวมใส่ชุดเกราะแฟนทอมแอนเลือดศักดิ์สิทธิ์และถือฉมวกสามแฉกด้วยความสามารถของกิ้งก่าเปลี่ยนสีทำให้ชุดเกราะและอาวุธกลมกลืนไปกับน้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครจะสังเกตเห็นการมีอยู่ของเขาได้ ทักษะนักฆ่าของหานเซินจะไม่สูญเปล่าในตอนนี้เขากำลังควบคุมการหายใจและอัตราการเต้นของหัวใจซึ่งแม้แต่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่รู้ตัวว่าหานเซินอยู่ในทะเลสาบนี้ด้วย ม้ายูนิคอร์นกับอัศวินเลือดศักดิ์สิทธิ์เดินไปยังบริเวณกลางทะเลสาบซึ่งเป็นจุดที่หานเซินซุ่มอยู่ ตอนนี้หานเซินอยู่นิ่งๆโดยไม่ให้เส้นผมสักเส้นขยับเขาทำร่างกายให้ผ่อนคลายและรอให้มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์เดินมาถึง มอนสเตอร์เดินมาตรงจุดที่มันแช่น้ำเป็นประจำโดยที่ไม่ได้ตระหนักถึงอันตราย เมื่อพวกมันมาถึงจุดนั้นม้ายูนิคอร์นก็ร้องด้วยความตกใจ มีบาดแผลยาวที่เจาะทะลุจากท้องของมันขึ้นไปถึงหลังเลือดและอวัยวะภายในของมันไหลลงไปในน้ำจนเปลี่ยนน้ำเป็นสีแดง อัศวินตกจากหลังม้าทันที หานเซินรู้สึกระทึกใจขึ้นมาเขาเล็งไปที่ยูนิคอร์นก่อนเป็นดับแรกเขาใส่พลังทั้งหมดไปในฉมวกและโจมตีไปที่จุดอ่อนของมันโดยที่มันไม่ได้ตั้งตัวม้ายูนิคอร์นได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและถ้าไม่มีม้าให้ขี่อัศวินก็จะไม่แข็งแกร่งอีกต่อไป ม้ายูนิคอร์นที่ได้รับบาดเจ็บหนักกำลังดิ้นอยู่ในน้ำ ขณะที่อัศวินใช้หอกของมันแทงมาที่หานเซินอย่างบ้าคลั่ง หานเซินเคลื่อนตัวหลบไปด้านข้าง จากนั้นเขาก็ขยับเข้าไปใกล้มันและใช้ฉมวกสามแฉกแทงไปที่อัศวินอัศวินยกหอกของมันขึ้นมาป้องกันฉมวกเอาไว้ แทบจะทันทีหลังจากที่ฉมวกปะทะกับหอกหานเซินใช้หมัดอีกข้างชกไปที่หน้าอกของอัศวินด้วยพลังทั้งหมด มอนสเตอร์ตัวนี้แข็งแกร่งมาก มันสามารถดึงหอกกลับมาป้องกันหมัดของหานเซินได้ทันแต่เนื่องจากเป็นพลังหยินมันจึงไม่ได้รับผลจากพลังการหมุนของหอกเหมือนที่ผ่านๆมาทำให้หมัดของหานเซินหลบหอกและชกเข้าไปที่หน้าอกของมันได้ พลังหยินทะลุเกราะของมันเข้าไปและทำความเสียหายให้อวัยวะภายในแต่มันยังคงยืนนิ่งไม่ได้กระเด็นไปไหนอัศวินกระอักเลือดออกมาและใช้หอกตวัดใส่หานเซินอย่างบ้าคลั่งตอนนี้เหมือนว่ามันจะบ้าเลือดแล้ว หานเซินใช้กิ้งก่าเปลี่ยนสีพลางตัวไปกับน้ำเพื่อทำให้มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์สับสน หลังจากเห็นจังหวะเหมาะหานเซินก็กระโดดขึ้นจากน้ำและชกหมัดไปที่อัศวินอีกครั้งมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ประสบการณ์จากการโจมตีของหานเซินครั้งก่อน ครั้งนี้มันเลยใช้การหมุนตามเข็มนาฬิกาแทนเพื่อจะต้านหมัดหยินของหานเซิน แต่ทว่าครั้งนี้หานเซินใช้หมัดพลังหยางด้วยการหมุนตามเข็มนาฬิกาหมัดของหานเซินถูกหอกดึงเข้าไปทำให้หมัดของเขาเร็วและแรงยิ่งกว่าเดิม ตูม อัศวินเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกหมัดของหานเซินชกจนล้มลงไปในน้ำ หานเซินยังไม่หยุดการโจมตีเขายังคงรัวทั้งหมัดและฉมวกไปที่อัศวินอย่างต่อเนื่อง การต่อสู้ที่ผ่านๆมาหานเซินไม่สามารถเข้าประชิดและโจมตีมันแบบนี้ได้เนื่องจากมันขี่ม้ายูนิคอร์นอยู่แต่ว่าตอนนี้ม้ายูนิคอร์นได้รับบาดเจ็บหนักและกำลังตายไม่ต้องสงสัยเลยว่าการต่อสู้นี้จะจบลงเช่นไร หลังจากที่กระหน่ำโจมตีอยู่พักใหญ่จนน้ำในทะเลสาบกลายเป็นสีแดงหานเซินก็ได้ยินเสียงในหัว บีเทิลไนท์เลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่าคุณได้รับวิญญาณอสูรบีเทิลไนท์เนื้อไม่สามารถกินได้ เมจิกฮอร์นเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่าไม่ได้รับวิญญาณอสูรเมื่อกินเนื้อของมันคุณมีโอกาสได้รับศูนย์ถึงสิบ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ ในตอนที่อัศวินตายม้ายูนิคอร์นเองก็ขาดใจตายใช่กันหานเซินกระโดดขึ้นจากน้ำด้วยความสะใจ เขายังโชคดีที่ได้วิญญาณอสูร และเนื้อมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ด้วยร่างกายของบีเทิลไนท์สลายไปในอากาศ หานเซินลากหอกรวมถึงซากของเมจิคฮอนขึ้นมาบนบกเมจิคฮอนมีขนาดพอๆกับอูฐหานเซินไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวเขาเริ่มทำบาร์บีคิวทันที หานเซินทำเนื้อเมจิคฮอนตากแห้งเก็บไว้ด้วยเพราะมันจะต้องมีส่วนของลู่ไว้หนานแต่หานเซินก็ไม่เห็นลู่ไว้หนานมาหลายวันแล้วดูเหมือนว่าลู่ไว้หนานจะถอดใจยอมแพ้ไปเรียบร้อยแล้วหานเซินสงสัยจริงๆว่าลู่ไว้หนานจะคิดยังไงถ้ารู้ว่าเขาฆ่าพวกมันได้แล้ว หลังจากนั้นหานเซินก็ลองสำรวจทะเลสาบจนทั่วแต่เขาก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติเลย จากนั้นหานเซินก็เริ่มเช็ควิญญาณอสูรใหม่ของเขาวิญญาณอสูรบีเทิลไนท์เลือดศักดิ์สิทธิ์ สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น